สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CK Station วันนี้เรามีของเด็ดจากโตโยต้ามาเล่าให้ฟังครับ ตำนานออฟโรดระดับโลก Land Cruiser กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ในโฉมใหม่ชื่อว่า Land Cruiser FJ ชื่อ FJ หลายคนคงคุ้นจากรุ่นคลาสสิกยุค สองพัน นะครับ แต่คราวนี้ Toyota เขายกเครื่องใหม่หมดครับ คอนเซปต์คือ Freedom and Joy ขับสนุก อิสระและลุยได้ทุกที่ ดีไซน์ภายนอกยังคงความแข็งแรงทรงเหลี่ยมแบบ Land Cruiser แท้ๆ แต่เพิ่มความโมเดิร์นเข้าไปเต็มๆ กันชนหน้าหลังถอดได้ แต่งต่อได้สบาย สายออฟโรดต้องชอบแน่ครับ ภายในเน้นใช้งานจริงครับ หน้าจอวางสูง เห็นชัดเวลาขับลุย คอนโซลแนวนอนใช้งานง่าย ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มาแบบจัดเต็มเหมือนรุ่นใหญ่เลย เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เกียร์ หก สปีด ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time ฐานล้อสั้นกว่ารุ่น สองร้อยห้าสิบ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ทำให้เลี้ยวได้แคบขึ้น คล่องตัวสุดๆ โตโยต้าวางตำแหน่งรุ่นนี้ให้เป็น SUV ขนาดกลาง ราคาจับต้องได้ แต่ยังได้ DNA ลุยระดับ Land Cruiser เหมาะทั้งขับในเมืองและออกทริปสายลุยแบบ Adventure และที่สำคัญครับ Toyota Motor ประเทศไทยยืนยันแล้วว่า Land Cruiser FJ จะเปิดตัวในไทยภายในปีหน้าครับ งานนี้ใครที่รอ SUV สายลุยตัวจริง ราคาคุ้ม ดีไซน์สุดเท่ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ CK Station ไว้ด้วยครับ เพราะพอ Land Cruiser FJ เข้ามาเมื่อไหร่ เราจะพาไปลุยให้เห็นกับตาแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ